คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมไอตีปาจอยนะครับผมก็ อยู่กับ ADM Game นะครับค่าย PG Soft เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมาดูเกมกันว่าเกมอะไรปัง วันนี้ก็แป๊บนึงอ่ะนี่เลยกลุ่มแกนแจ็คพอตนะครับผม ก็จะแกล้งวะ <laughs> แจ้งเกมตามช่วงเวลานะ แกล้งตรงไหนวะเนี่ยอ่ะก็มีเกม2เกมนะครับผม 15 นาฬิกาถึง 5 โมงเย็นก็แมวกับเกม บาลีไฮหรือว่าเกมหนีรักไปพักร้อนที่บาหลี <laughs> มาดูดีกว่าจะเกลือไหมนะครับเกมนี้ไม่เล่นนาน นานจัดในช่องเก่าช่องเก่าบินไปแล้วกูยังไม่เคยได้เล่นอีกเลยนะเกมนี้ มา ญาติเลยขอญาตเลย นี่ดูหุ่นส้นทรงน้องเขาน้องผมสีแดงใส่ชุดแบบ ชุดไปเที่ยวอะครับ ไปเที่ยวไปเที่ยว หนีรักพักร้อนนะครับง่ายๆเกมนี้จัดไป มีประเทศไทยด้วยนะครับสวยงาม มาดูว่าเราจะได้วีซ่าพาสปอร์ตในการขึ้นบินไป กับประเทศตัวเองหรือเปล่านะครับผม <laughs> พาสปอร์ตเกมนี้ก็เป็นฟรีสปินนะง่ายๆ3ตัวขึ้นไปนะครับก็ขึ้นเลย คล้ายๆเกมคิโอพัตาเลยนะครับจัดไปลูกเจมา หลายคนน่าจะรู้นะมันเกมมันเก่าใช้ได้แล้วแหละสักพักหนึ่งแล้ว มะพร้าวอุ๊ยลูกเอมาก่อนยังไง ไหลยวดยงยวดยาวยังไงต่อไหมเพื่อนไอ้ลูกเอมาช่องเดียวก็เอา เปรี้ยเรียบร้อย10 บาทคูณ4ไป40เรียบร้อยครับผมลงเรียนจริง bet 5 บาทนะครับตอนนี้เล่นนะขออภัยด้วยบอกช้าไปทุนก็300เหมือนเดิม อ่ะคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับดูความบันเทิงเท่านั้นอีกเช่นเคยลืมพูดเลย อุ้ยแบบนี้ยังไงครับแบบนี้คือมีลุ้นนะแบบเมื่อกี้มันขึ้นมาแบบนี้คือโบนัสนะครับผมอุ้ยยาวไหมยาวหรือเปล่ายังไงน้องก็ถือ เขาเรียกว่าอะไรวะกระดาษโต้คลื่นอ่ะ สวยงาม ว้า เปรี้ยเปรี้ยอีกทีนึงเกมไวน้องอ้าวมาอีกแล้วยังไงได้ตัวอะไรแพงๆไหมวันนี้ เรียบร้อยครับนางรำมาแล้ว1 ดอก2 ดอกมา ผสมผสานวัฒนธรรมไปแล้วจังหวะนี้อุ้ยสวยงามมโนรามาแล้ว1 ดอกโอ้ยยาวไปเพื่อนคูณ5แล้วจังหวะนี้คูณ6ไปแล้วอุ้ยชอบจัดเลยเกมนี้ ยิงติดยิงคูณนะครับ ติดกันมากๆก็คูณกันไปเลย10 เท่าเลยทีเดียวเชียวโอ้โห เอาเหลืองเอาเหลืองตอนนี้ก็700แล้วนะ เฮ้ยมาบ่อยไปวะเนี่ย ฮึบฮึบ มะพร้าวแก้วลอยคอมาแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อหมวกมาวีซ่า1 ใบด้วย โอ้โหวีซ่าแค่1 ใบ ไม่เป็นไรให้อภัยได้มา สักนิดสักหน่อยอุ้ยวีซ่า2ใบเพื่อนจะได้กลับบ้านหรือเปล่ากูเรียบร้อยครับผมโอ้ย3ตัวแล้ว ขึ้นแล้วตอนนี้เราได้ตั๋วครับผมครบ3ใบเรียบร้อยนะครับผมปลดล็อก feature ใหม่ เหมือนเดิม <laughs> เพิ่มเติมคือโอ้โห หมดได้แค่7ดอก8ดอก มันก็เหมือนกับตอนหมุนแบบด้านหน้าแหละครับผมนอกกับในก็ไม่ต่างกันเลยเกมนี้เอาจริงๆนะแต่แค่ด้านในมันมีโบนัสแถมมาให้ก็คือตัวแพงๆอ่ะมันจะมีโอกาสได้มากกว่าเดิมนั่นเองประมาณนั้น แต่กูไม่จะได้เลยโอเคมะพร้าวมาก่อนเลยจังหวะนี้ยังไงต่อเชื่อมไปมังกรหัวยักษ์หัวอะไรสักอย่าง มะพร้าวอีกแล้ว2ลูกยังไงต่อยาวๆไปมะพร้าวต่อไปอีกครับผมมาตอนนี้คูณ5แล้วเพื่อน อ่ะ19คูณ5ไป เก็บเล็กผสมน้อย ยังไงค่อยคุยกันเบรกก่อนโอเคครับเบรกอีกสักนิดมะพร้าวต่อเนื่องครับผมยังไงต่อคูณ7และคูณ7แล้วขอคูณ8ได้ไหมเหยียดเคคูณ7ตัวอีก อ่ะเฮ้ออ่ะเฮ้อมันก็สะสมคูณได้ไงไม่เป็นไรนะครับผมเราค่อยๆเก็บคูณเทลิสเอาวีซ่าโผล่น้ำเฮียอะไรก็ไม่รู้ รู้ว่ามึงยังไม่ขึ้นหรอกจะโผล่ให้กูเห็นทำไมก็ไม่รู้หมดไปแล้ว น้อยเหลือเกินหมุนกูโอ้ยแตกนอกแตกดีไป ขออนุญาตเลยแล้วกัน7 บาทไปดี อุ๊ย ยังไงโอเคกด spacebar แล้วก็เงียบเชียบเลยทีเดียวเชียวขออนุญาตเทอร์โบนะครับผม รวดเร็วดี ฮึ ฮึ ชื่อ เปลี่ยนอีกทีหนึ่งอีกสักทีหนึ่งโอ้โห อาหา โอ้โห เกินเพื่อนเกิน ใจเย็นเราเพิ่ม bet แล้วไปกินทุกทีเลยอาการมันออกทรงมันออก <laughs> เฮ้ย โอเคโอเค พอได้ลุ้นหน่อยครับผม เพลียๆวันนี้ขออภัยด้วยนะผม อุ๊ยโบนัสมาท่านผู้ชมยังไงอุ๊ย น้องครับถือมาแล้วครับผม โอ้โหโอ้โหน้องหัวแดงน้องหัวแดงต่อยาวไหมยาวไปอีกทีหนึ่งโอ้โห สุดจัดสุดจัดยาวไปอีกดีคูณ10แล้วคูณ11ไปอีกคูณ12ไปคูณ12ไปแล้วได้ first class มา1ใบยังไงต่อเรียบร้อย1,000ไหมพันกว่าคูณ13มาเพื่อน100 กว่าบาทคูณมาโอ้ย1,700ดอกนี้ ไหลจัดไหลจัดนะครับผมท่านผู้ชมโอ้โหเอาเรื่องว่ะ เอา10 บาทไม่เอา ค่อยก่อนแล้วขอ10 บาทก่อนแล้วกัน ยังไม่อยากจะโลภนะครับเราเล่นเกมไวไงเข้าใจลมไหมเทอร์โบ30 บาทไปเดียวก็หมด ฮึบ ฮึบเรียบร้อย เรียบร้อยเลนจีนยังไงต่อเพียเข้าไปอีกหนึ่งเชื่อมไปอีกสีน้องนางลำโผล่หน้ามาโผล่หน้ามาอีกแล้ว4หน่วย5หน่วยโอ้โห ยังไงต่อเนื่องต่อเนื่องไปอีก เชื่อมไปสิ first class 1ใบ first class ต่อไหมไม่ต่ออุ้ย เท่าเดิมเลยเท่าเดิมเลยเพื่อนเท่าเดิมเลยคูณ12นะครับเมื่อกี้ก็100กว่าบาทคูณโอ้โห1,700อีกแล้วดอกที่2นะครับผม แค่2ดอกนี้ก็คือกินขาดและเกือบ 4,000 นะเพื่อน ก็ตอนนี้ก็รวมๆได้มาทั้งหมด 4,000 กว่าบาทแล้วโอ้โห โอ้ my god ได้ทั้งหมด 4,000 กว่าแล้ว ขออนุญาตเลยกันไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็เมื่อกี้ฟรีสปินเกลือแล้วครับผมเราจะมาแก้มือกันแบบดอกสุดท้ายนี้750จัดไป มา โอ้โห4ตัวเลยเหรอ ใจดีกันไปเปล่าน้อง12หมุนนะครับผมปกติ8หมุนนะ8หรือ10หมุนวะ8 8หมุน มาลุ้นโบนัสกันจะได้หรือเปล่า ฟืบฟ้าบฟืบฟ้าบโอ้โหเพลงก็มันเหลือเกินยังไงเพื่อน เพลียเชื่อมหมวกเชื่อมหมวกกับเชื่อมมะพร้าวจังหวะนี้ยังไงต่อ ไอ้ซาดคูณซ่องเอง เวเลโกเวเลโก้เลยประชดนะครับ <laughs> ยังไง เอ๊ะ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 ยังไงเพื่อน ไหลมาครับผมติดหมวกมาครับผมไหวเชื่อมมาตรงกลางยังไงต่อเรียบร้อยครับผมหมวกทางท่องเที่ยวหล่นมาอย่างนี้หล่นมาอีกหรือเปล่าอุ้ยเฮียช่องเดียวไม่ไหลไหมกลัวเพื่อนรีบเบรกไปไหนเนี่ย ไม่เป็นไรคูณ5ครับคูณสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะกลับ bet 10 บาทนะครับผมเราซื้อ705โอ้โหคันหู ไม่ดีไหมไม่ดีไหมไม่ใหม่นะเนี่ยยังไง ไม่ไทยประดิษฐ์มึงเป็นยังไงครับ เฮ้ย โอ้เงียบจัดเลย เงียบจัดเลย ยังไง เม้มปากแล้วกูจังหวะนี้อึ๊บ เปี้ยงติดครับผมเรียบร้อยนางรำบอกมะพร้าวแก้ว เรียบร้อยมะพร้าวอีกแล้ว2หน่วย first class 1ใบต่อเชื่อม1ลูกยังไงต่ออู้เย่โอเคคูณ8ไป โอ้ my god เบเลกงเวลีกูนะครับดอกนี้ได้ไป576นะครับผม เยี่ยมยุดเยี่ยมยอด come on come on baby โอ้ยไม่ตีแต่วะอะไรวะ แปลกๆนะมึงอะลายกลางแล้ว โอเค โอเค ฮะก็ยังดีที่ได้กำไรนะเกือบขาดทุนเด็ดเค <coughs> ซื้อ75นะครับได้มา993โอเคนะครับผม ไม่แย่ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ได้มา4410นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe กดไลค์เฮียด้วยนะครับผมแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้เลยนะจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มนะผมก็เมลแรกใต้คลิปเลยเฮีย ปักหมุดไว้ที่เป็นแรกแล้วนะผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลื่อนไปดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย